ปิดไฟครับ เรียบร้อยแล้วครับ นี่นะครับ แกงเทโพของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับ ผม Ko Adventure Forest นะครับ เจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาทำเมนูนะครับ แกงเทโพใส่หมูสามชั้นนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เราไปเริ่มทำกันเลยครับ เกลือไปครึ่งช้อนนะครับ มีรากผักชีนะครับ แล้วก็ข่านะครับ ใส่ไปเลย เม็ดผักชีครับ พริกไทยขาวครับ ตะไคร้นะครับ หอมแดงครับ พริกแห้งนะครับ แล้วก็กระเทียมนะครับ โอเคครับ ทีนี้ก็ เรามาโขลกให้ละเอียดนะครับ กะปิลงไปสักครึ่งช้อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็เปิดไฟนะครับ ให้กระทะร้อนก่อนนะครับ พอกระทะเริ่มร้อนนะครับ เราก็จะเทกะทิลงไปในหม้อเลยนะครับ ผัดกะทินะครับ ให้แตกมัน ทีนี้นะครับ เราก็จะใส่พริกแกงลงมาเลยนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ เติมกะทิมาหน่อยนะครับ หอมเลยครับทุกคน ทีนี้เราก็จะใส่หมูลงไปเลยครับ พอหมูเริ่มสุกนะครับ ทุกคนเราก็จะใส่ มะขามเปียกลงไปเลยนะครับ ลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะครับ สองช้อนนะครับ แกงเทโพนะครับ ต้องหวานแล้วก็มันนะครับ เปรี้ยวนะครับ สามรส ตามด้วยน้ำปลานะครับ สองช้อนนะครับ ประมาณนี้ครับ ทีนี้เราก็จะใส่ผักบุ้งลงไปเลยนะครับ อืมแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับทุกคนเมนูทำง่ายๆนะครับ แกงเทโพครับ ได้แล้วนะครับ สุกแล้วนะครับ สุดท้ายนะครับ ใบมะกรูดนะครับโรยลงไปนิดๆหน่อยๆนะครับเพื่อความหอมครับ กะทินะครับโรยลงไปเลย อืม ปิดไฟครับเรียบร้อยแล้วครับ อืม นี่นะครับแกงเทโพของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับ นี่นะครับ อืม อร่อยเลยครับรสชาตินะครับ เผ็ดเปรี้ยวนะครับแล้วก็หวาน สุดๆไปเลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกดติดตามนะครับแล้วที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ